2พบแล้ว พบกับชั่วโมงฮาชั่วโมงที่2ครับ พบกับดาวตลกรุ่นลูก ที่ปล่อยให้พ่อแม่อดข้าวอดน้ำจนตายก่อนพ่อแม่
ฟัง ลูกขนาดนี้แล้วพ่อแม่ไปเกิดทันกูไปแล้ววะ
ออกแล้วครับออกแล้วตลกออกแล้วจ้าลัดลัดลัดเด้อพี่น้องเอ้ยลัด
ตลกไม่ใช่งัวฝูงไอ้หากิน
มึงกลัวเพราะกูไปเหยียบกระดูกแม่มึงเนี่ย
พบกับน้องเขียวไข่กากับน้องแอบมอง
ปล่อย
เสือนได้
อีกสักครู่พบกับน้องเขียวเสวย
โอ้ กูมาปะเองก็อยู่ทนเนหมู่
ทำไม
เล่นจนฟันหักหมดเลยเนี่ย ว่าไอ้เขียวเสวยหักตอนนั้นสองสี่ฉันลำทีเดียวแถบกว่า
เป็นไรถึงหัก
ไปดูนาฝนตก
โอ๊ย ไอ้ จะไหนจะไรทำไมมึงไม่ดึงไอ้หักคิด
แม่มันจะดึงกูขึ้นสวรรค์นะว่ายิ่งอยู่เลาะเมนอยู่เด้อสุเด้อ
ขวัญเอ้ยขวัญเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับตัว
หาลิเกเถ่ามาเล่นดันมาเล่นแล้วก็ได้
แม่มันจะรอบขากูนี่ฮะ เอาฟัง
หน่อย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 
ไอ้ พวกมึงก็หิวพัดหมี่นี่ก้นคุก
เห็นลิเกเถ่าออกมึงที่เผากูเลยนี่
มันชอบแกล้งเขาน่ะแม่ใหญ่มันชอบแกล้งนายน่ะ
ไหนนาย ไหนนาย
นี่เดียว
นายพ่อนายแมงเถ่ากิสิแหลกดำปีละตูด
เอ้า
โอ้ย
เรียกจะเป็นไรไปละเขาเรียกกันถมเถไปดอกเดี๋ยวเมื่อกี้ดึงขึ้นดึงลงนะทับถูกกูชักฉากกูจะแกล้งชักแม่มเข่าโรงพยาบาลเลยแหละ
เฮ้ยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะกูเห็นแล้ว
ทำไม
กูเฝ้ากระไดอยู่นั่น เมน หาลิเกเถ่ามาเล่นล้อเมนกูนี่สิยืด
ก็แปลกเนาะลิเกก็เหม็นทำไมใกล้กันดีแท้ๆสงสัยมึงจะไปซะละวะ
โอ้กูต้องอยู่บวชหน้าไฟให้มึงก่อน <laughs>
แล้วมึงจะบวชยัง
โอ้ยัง
เดี๋ยวถ้าบวชบอกเดี๋ยวกูจะไปถือกระถางธูปให้
แล้วมึงละบวชยัง
รุ่นนี้จะเหลือดิ
<laughs> ทางนั้นมึงบวชแล้วเดี๋ยวเวลาตายกูจะไปจุดธูปหน้า โลงให้
ไปดูมึงหนามคักๆแล้วตอนฝันไม่หักก็พอดูได้นี่เมียกระทืบเอานี่
ไม่ใช่ดอกลึก
รับรางวัลจากสุนารีครับ
นี่ไม่ใช่สุนารีนี่สุนารู
ขอบคุณครับขอบคุณ
กูเห็นจันฉายมาแวบๆไปทางไหนเหรอ
เมื่อกี้เห็นพวงมาลัยเขามาจากนี่เป็นกระถางกระถางของเรามันไม่เหลือจะกระโถนมั่งเนี่ย
กูเห็นข้างหลังเขากำลังทำอยู่ พวงหลีดกูด้วย
เอาไว้ให้มึงเถอะ เอ๊ดูใกล้ๆไฟแจ้งๆทำไมมึงเหี่ยวเอาคักแท้
ทำไม ธรรมดา
เนี่ยทำไมรอยตีนกาเต็มหน้าเลย
ตีนกาอยู่ก็หนากูมึงเคยเห็นตีนกูอยู่ก็ปากมึงไหม ไอ้นี่แล้วรู้วะ
รูปร่างไม่น่าจอง
สองคนนี้ไม่ค่อยถูกกันครับอยู่บ้านก็แย่งนากัน
แย่งแล้วไอ้แนวชกน้ำหนากูหนีหมดเลย
รูปร่างไม่น่าจองหองเนาะมึงนี่เนาะ
ไม่ได้แล้ว
เอ๊ดูไปดูมามึงนี่เหี่ยวยันเล็บเลยเนาะ นี่ไอ้ที่เป็นอย่างนี้ถามจะคำเถอะ
ไอ้แนว ทำไม
มึงเป็นเองหรือว่ามีใครยุมึงนี่
แล้วสั่งพ่อมึงเหี่ยวกว่ากูสั่งแม่มึงยุนี่
เดี๋
โอ้ยนี่
ยวกูเครียดเดี๋ยวนี้เด้อ
อย่าเครียดกูเลย
แต่ว่าพูดไปพูดมาเนี่ยอายุมากๆก็ใช่ว่าจะดีเด้อ
มันเป็นยังไงหมู
โอ้ยระยะนี้เชิง
โอ้มาเลยเมียกู
โอ้ยจักใครไปเหยียบถูกตรงไหนลองแอว
เป็นยังไงตัวเองปวดมดลูกนี่ มาเถอะอย่าหยอกกันตอนนี้เขาจีรู้
นานๆปะกันขอโจ๊กสักทีไปเลยนาง
วันนี้แต่งตัวมาในเมืองสวยแท้ๆมอยกูเห็นขากูหิวเขียดย่าง
นั่น
เดี๋ยวติดต่อไว้เลยนะครับจันฉาย
ที่ต่อทำไมครับ
เพราะว่าดาวตลกสองคนนี้อยากแต่งหน้า
เฮ้ย
แต่นะ
โอ้ยอยู่บ้านก็แต่งหน้าศพทำดอกไม้จันทร์ขายอย่ามาเลาะ
อ้าวพ่อใหญ่รับรางวัลจากหลานก่อน
ตรงไหนอีกล่ะ
ไหน เอานางมึงรู้จักภาษากว่าคน
โอ้
เอ้า
ใหญ่เนาะลูกเนาะ
กูเด็กขึ้นลงขึ้นลงนี่จะล้มตะคุบ
นี่ ขอบคุณนะเป็นไรดอก
มันไปมันมาเด้อนางน้อยเด้อ
ไม่เงยดูกันเลยนะเปิดแนวเลย ฮะ เขาเรื่องเร็วๆ
เสียงมันเป็นไรมันอะไร
สงสัยโดนยาธาตุมา
ก็ไหนเขาว่าห้ามกินเหล้าในวัด
เขาไม่ได้กินในวัดเขากินในแก้ว
นี่
ใครเคยยกวัดงวมหนาได้
อย่างนี้ไปซะเผื่อจะได้รางวัลร้องเพลงสักเพลงไป
เอาไง กูลองไม่ไหวดอกฟันหักขยุบลมไม่อยู่
เนี่ย
เนี่ย เอามึงลองดู
ลองดูเนาะใครอยากฟังเพลง จาก ลิเกหนุ่มเหลือน้อย ขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งสิครับ
ไม่กล้าตบแรงกลัวพวกฉันชกชอบดอกว่า
ตบหลายพูดไม่ลองหัวมันดอก
เคยดอกลองไปเถอะ
เอาเนาะ รัก
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
มาก่อน
คนไหนปรบมือขอให้รวยรวย
ใคร
เอาลืม กูบอก
ช้าไป ช้ำใจอย่างแน่นอ
ยังแน่นอน
น ฉันจะไปขอเธอให้รอไปก่อน
ฉันจะไปขอเธอให้รอไปก่อน
เต้นยังไงเหรอ เต้นยาก
อ่อนออดอย่างไรเธอก็ไม่ ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อนไว้ รัก มาปี โทษคนดีก็หอมทิ้งก็ไม่ได
ชะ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 
้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้
เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้
รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ
สบายเนาะนอน
บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมเรียกเท่าไร ก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ
มาละแฟนครับ
จะให้เท่าแก่พ่อแม่สู่คอเธอตกลงนะอย่าให้ฉันเกิดเฝ้ารอ
มารับรางวัลก่อน ครับ
วอ
จนอ่อนใจ
ครับ
อ่อนใจ
ขึ้นรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีลูกหล่อ
หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ
หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอต่อ
อ้าว
สงสารเธอนอจะให้ฉัน
มาแล้วเว้ยรวยว่ะ น้องแป้ว
รอไปถึงไหน โอ้โหแม่ค้าใจดีแท้วันนี้
แม่ นี่ก็จะให้ไปซื้อไอ้หมูสุ่มกับคืนนี่แหละ
รอจนอ่อนใจ
จะนอนใจ
รอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ
เริ่มท้อ
หรือว่าชะนี้คอยเศรษฐีลูกรอ
มาเรื่อยเลย
หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐี
ครับขอบคุณนะครับ
รูปหล่อ
หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหมอต่อ
มาอีกแล้ว
สงสารฉันนอจะให้ฉัน
ขอบคุณขอบ
รอไปถึงไหน ขอบคุณนะครับน้องสาวน้องเตือนน้องเตือน
น้องสาว เอามาทางนี้
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณ เอาเชิงเข้าท่าดอกเด็กรู้อย่างนี้มาแต่เมื่อวานนี่เนาะ
เนาะ โอ้มาทำไมมาหวานนี่
กูว่าจะมาตั้งก่อนก็แล้วนะกู
นี่ มาน้องเกี้ยงน้องเกี้ยงหน่องคุณทศมานี่มา
กลัว น้องเกี้ยง
เกี้ยงเฉยๆยังหน่องอีกมา
มาจะมา
ลูก
เนี่ยคนชื่อเกี้ยงคนชื่อเกี้ยงนะสวยนะไม่เชื่อคอยดู
เอามาเถอะ จ้า คนชื่อเกลี้ยงมีเท่าไรก็เกลี้ยงมา เกลี้ยงทั้งฟัน
อย่าไปแทงเบอร์ร่วมซะแก่เดือเกี้ยงเลยเลยเนี่ย
นี่โอ้ยเขาท่าเว้ย
คุณจ้า วันนี้ไปนอนไหนนาง
ว่า
นอนมี <laughs>
นอนเมน แม่แกพูดเป็น
ไป นอนคนเดียวก็เถอะไม่ใช่นกสิแหลกจะได้นอนเมน ยาย
<laughs> เฮ้ย
หมอนี่ชอบกลสงสัยท่าทางจะชกชอบกูอะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็แต่งเช้าเผาเย็นเนี่ยไม่ทันได้ทำไมกันหรอก
ได้
เอาเงินชาปนกิจไปกินใช่หมด
เข้าเรื่องเลยเนาะฉันเองก็มีชื่อกับเขาเหมือนกัน
ชื่อ
ฉันมีชื่อว่าเผือก
นี่นะเผือก
ใช่
เผือกหาได้หัวดำปี้
เอาเผือกดินดำน้ำชุ่มเนาะแล้วมึงชื่ออะไร
เนี่ย ชื่อโพธารามธนบุรีลูกยายบีอยู่บุงตะหลัวนู่น
ทำไมไปอยู่ไกลทำไมไม่อยู่แถวหนองบัวรอง
ไม่อยู่หนองบัวรองดอกกุติดหนีเขาหลายเขาตามทวงกูเลยหนีไปอยู่บนอื่น
เจ้าเซนก็หลีแล้วว่าไอ้หากิน
มึงอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันได้ยินมาทวงกู
จ้าทุกวันเนี่ยอยู่ที่บ้านน้ำเมา
นั่นดิ
มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าลำพึง แล้วกูมีแฟนแล้วเด้อ
น้องเกี้ยงนี่นะ
ก็จะเอาไปทำมาทาดอะไร
<laughs> ว่ามึงก็พูดแล้วจนคนที่ได้ตังค์ไอ้ห่า
หยอก อย่าดังหลาย
ทำไม
ชักจะเอาไปทำอะไรกินได้
เหรอ
หุงเข่าก็ไม่สุก
จะทุกได้ไงอีตะเกาะลืมกด เสียบขาไว้ตอกตึงอดสดอยู่นั่นเหนียวหลงนอเถ่า
เนี่ยกูชอบคนบ้านสาวๆบ้านเรานี่นะชื่ออีหมออีสมอนไง
ใคร อีหมอน เอามึงหาเรื่องเด่นนี่
หาเรื่องอะไร
กูก็ชอบอีหมอนอยู่
มึงอะ เอาจะมาชอบอะไรตรงกับกูน่ะสาวๆเยอะแยะไป
เอาเยอะแยะได้กับกูชอบกูมาก่อน
เยปงเยแป้วอ่ะมันก็ชอบไปชั่ว
โอ้กูไม่เอาดอก
ทำไม
กูมาขายลูกชิ้นกับไห่หมาเลียเว้ย
วันนี้เขาไม่ขายแล้ววันนี้
ไม่ขายดอกวันนี้
เอาอย่างนี้ไปใครจะชอบใครไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่อีหมอนให้มันตัดสินใจไปเพื่อนไป
ใช่ ตัดสินใจไปหาสาว